สับประยุทธ์ทะลุฟ้าตอนที่ 346 ถึงตอนที่ 347 ใครที่ต้องการสนับสนุนคนแปลแล้วก็คนเขียนนะครับ ซึ่งคนแปลคือคุณบาทเดียวแล้วก็คนเขียนที่จีนนะครับ สามารถเข้าไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เว็บ My Novel นะครับ ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับ ก็คือตกประมาณตอนละ 1 บาท 1.5 บาทนะครับ โดยรายได้ส่วนหนึ่งนะครับเขานำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์นะครับ ก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใครนะครับ สามารถไปติดตามได้ที่เว็บ My Novel นะครับ หรือไม่ก็ไปถามได้ที่เพจบาทเดียวเลยนะครับ แย่แล้วนี่มันพายุข้างของสุสานสวรรค์รีบหนีเร็วเข้าอะไรกันเนี่ยนี่มันอะไรกันทำไมถึงได้เกิดเรื่องขึ้นได้ล่ะ
พลังห้างน่ะเป็นพลังที่ปะทุของสุสานสวรรค์คงเรียกได้ว่าเป็นพลังที่น่าหวั่นไหวมากนะแม้แต่ระดับวีรชนที่สูงสุดเองก็ยากที่จะหลบหนีไปได้
เดี๋ยวก่อนหุ่นเชิดอสูรสวรรค์พายุข้างเข้ามาใกล้เร็วขนาดนี้เชียวไปกันเถอะสุนเอ๋อก่อข้าวไว้นะความน่ากลัวความเร็วของมันขนาดนี้เชียวงั้นเหรอ
พลังของพายุข้างน่ะจะอยู่ที่ชั้น2เท่านั้นมันไม่อาจไปไหนได้เพราะงั้นมีแต่ต้องรีบหนีขึ้นไปที่ชั้น3ก่อนเท่านั้นแหละ
นั่นไงล่ะปากทางเข้าอยู่ทางนั้นพวกเรารีบไปกันเถอะ ถึงแล้วล่ะทางเข้าสู่ชั้น3น่ะพวกเจ้าไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วทุกคนต่างก็มารวมกันตรงนี้หมดแล้วสินะพี่ชิงหยางเอ๊ะทุกคนเหตุใดถึงไม่ได้เข้าไปกันล่ะพายุข้างกำลังไล่ตามมาแล้วนะเวลาแบบนี้พวกเราอย่ารออีกเลยเถอะฮะเจ้าโง่อย่าโง่เง่าให้มันมากนักจะได้ไหมหุ่นหยาหุ่นลี่ไม่ใช่ว่าไม่อยากไปแต่มันไปไม่ได้ต่างหากล่ะไอ้โง่เอ้ยเอาล่ะเข้ามาเลยสิถ้าหากเจ้ามีความสามารถมากพอก็เข้ามาปิดชีพข้าได้เลยไม่เช่นนั้นข้าจะเอาชีวิตทุกคนที่อยู่ที่นี่ซะ
พี่ชิงหยางนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่
พายุข้างนี่มีอายุมาตั้งแต่100 กว่าปีจวบจนถึงตอนนี้ทางเดียวที่จะรอดออกไปได้คือเข้าสู่ชั้นที่3แต่ม่านพลังแสงกับแข็งราวกับผลึกทองคำแบบนี้เพราะงั้นแผนก็คือให้ทุกคนร่วมมือกันทำลายม่านผนึกนี้เพื่อหนีหาทางรอดให้ได้
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนหนทางยังอยู่อีกยาวไกลนักนะ กลัวว่าใครบางคนจะแอบลอบใช้พลังในระหว่างผู้คนร่วมมือกันน่ะสิ
วางใจกันเถอะใครกล้าทำอะไรล่ะก็ข้าเผ่ากูจะไม่ยอมยกโทษไม่เกรงใจกันแน่ท่านพี่ชิงหยางกล่าวได้ถูกต้องหนทางรอดของทุกคนคือต้องร่วมมือกันใครคิดไม่ดีล่ะก็พวกเราไม่ปล่อยเอาไว้แน่พวกเราเผ่าวิญญาณก็ไม่ได้โง่อีกอย่างพวกเราไม่มาเสี่ยงเอาชีวิตมาเล่นตลกหรอกนะ พายุข้างใกล้เข้ามาทุกทีแล้วรีบลงมือกันเถอะเอาล่ะพวกเราเผ่ากูชิงลงมือก่อนก็แล้วกัน เคียววิญญาณ ตามด้วยเผ่าอัศนีของเราจงทลายซะเถอะ เอาล่ะทำได้ดีมากมีช่องผ่านแล้วทุกคนรีบไปกันเถอะรีบเข้าไปในกำแพงคริสตัลนี้ซะเร็วเข้าผัดกันโจมตีไปทางด้านหน้าจำไว้อย่าใช้แรงให้สิ้นเปลืองมาก
พายุข้างน่าจะเข้ามาไม่ได้แล้วล่ะตอนนี้เรามุ่งหน้าต่อไปก็เรียบร้อยแล้ว
จริงเหรอปลอดภัยแล้วสินะถ้าอย่างนั้นก็มุ่งหน้าไปช้าๆอ่ะกำแพงคริสตัลกำลังประสานทางเข้าหายไปแล้วนะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่รู้สึกเหมือนทางผ่านจะคับแคบลงเรื่อยๆเลยนะ นี่มันอะไรกันเหตุใดปากทางออกถ้ำถึงได้ถูกปิดเช่นนี้ได้ เสียงอะไรนะเมื่อคู่คริสตัลที่ข้าเพิ่งระเบิดไปดูเหมือนจะมีอะไรบางอย่างอยู่ด้วย นั่นมันหนอนแมลงกลืนวิญญาณโบราณอะไรกันทำไมถึงได้มาปรากฏตัวที่นี่ได้ล่ะแมลงน่ารังเกียจพันนี้เรียกว่าแมลงกลืนวิญญาณโบราณงั้นเหรอมันคืออะไรกันเนี่ยแมลงกลืนวิญญาณน่ะเป็นแมลงโบราณเผ่าพันธุ์ประหลาดพวกมันมักจะอาศัยอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนทั้งยังมีความสามารถในการกัดกลืนพลังและขับเคลื่อนพลังวิญญาณบริสุทธิ์ออกมาด้วย
ตัวมันกำลังฟื้นฟูกำแพงคริสตัลนี้เหรอเจ้าหนูแมลงนี่สุดยอดเลยแฮะภายใต้สถานการณ์แบบนี้หรือว่าภายในสุสานโบราณพวกคริสตัลพวกนี้จะเป็นสิ่งที่แมลงอย่างพวกมันขับออกมาอย่างนั้นหรือเปล่านะ
แล้วพวกเราจะต้องติดอยู่ในที่นี่จริงๆหรือเปล่าเนี่ยเจ้าพวกโง่เง่ายังมัวแต่ยืนอึ้งอยู่ได้ถ้าไม่อยากตายก็รีบลงมือซะสิหากว่าแมลงรวมตัวกันเมื่อไหร่ก็มีแต่จะทำให้พวกเราถูกขังถูกย่อยอยู่ในนี้จนไม่เหลือซากเอาเปล่าๆใช่แล้วมีเหตุผลลุยกันเลยพวกเราเป็นแบบนั้นไม่ได้หรอกทุกคนช่วยหยุดก่อนเถอะพี่ชิงหยางกูชิงหยางเจ้าหมายความว่ายังไงกันพวกเราต้องรีบแข่งกับเวลานะถ้าหากตระกูลกู่อย่างพวกเจ้าไม่คิดจะลงมือช่วยหรอกก็ไสหัวออกไปซะแมลงกลืนวิญญาณพวกนี้น่ะมันสามารถกัดกลืนพลังลมปราณพลังยุทธได้ทุกอย่างการที่ทำเช่นนี้ก็มีแต่กระตุ้นให้มันซ่อมแซมคริสตัลได้เร็วขึ้นไม่อาจทำลายตัวมันได้หรอกนะมาแมลงมัน เจ้าหนอนแมลงพวกนี้เหตุใดมันถึงได้เพิ่มจำนวนขึ้นเพิ่มเรื่อยๆล่ะเจ้าหนอนแมลงมันกำลังโกรธภายในรูมิติเช่นนี้พวกมันเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆเลยพวกเราถูกล้อมไปด้วยแมลงหมดแล้วหรือว่าพวกเราจะตายกันอยู่ที่นี่จริงๆซุนเอ๋อ
ข้ากลัวแมลงพวกนี้มันน่ากลัวเกินไปแล้ว
มาไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรดูสิข้ากำลังเผาพวกมันตายแล้วเนี่ยเดี๋ยวนะนี่เจ้าเผาแมลงพวกนั้นตายได้ด้วยงั้นเหรอเอ๊ะ
ซุนเอ๋อขอบคุณเจ้ามากนะพวกเรามีทางรอดแล้วล่ะ
โอ้โหสำเร็จว่าแล้วเชียวเจ้าแมลงกลืนวิญญาณพวกนี้แม้จะกลืนกินลมปราณพลังยุทธได้แต่ก็ไม่อาจต้านทานของเปลวเพลิงที่แท้จริงได้เช่นกันข้าก็ไม่มีเปลวเพลิงที่แท้จริงด้วยสิทุกท่านเห็นทีคงต้องพึ่งพาพวกเจ้าแล้วล่ะผายลมบ้าบออะไรกันพวกเผ่าวิญญาณอย่างเจ้าเนี่ยสมบัติศาสตราวุธมีก็ใช้ได้นี่คิดไม่ถึงเลยนะที่เปลวเพลิงเก้าเวจีวายุของข้าจะถูกนำมาใช้เพื่อสังหารแมลงเสียได้เผ่าโอสถเหยาฉินจีผู้ถือของเปลวเพลิงที่แท้จริงลำดับที่10เก้าเพลิงวายุอเวจีโห
หากต้องการแค่เปลวเพลิงที่แท้จริงในการฟันฝ่าแล้วก็ข้าเองก็จะช่วยด้วย
เผ่าเหยียนหัวจืดเปลวเพลิงที่แท้จริงลำดับที่8เปลวเพลิงดอกบัวสีชาติดอกบัวเป็นเปลวเพลิงดอกบัวสีชาติหรือเนี่ยดีถ้าเป็นเช่นนั้นข้าบ้างแล้วกันเปลวเพลิงลำดับที่19เปลวเพลิงมหาดอกบัวสีมรกตเปลวเพลิงลำดับที่11เพลิงไอเย็นกระดูกสีครามคงต้องขอรบกวนพวกท่านทั้งสองป้องกันไม่ให้ผนังคริสตัลหลอมรวมติดกันเส้นเปิดเส้นทางนั้นยกให้ข้าจัดการได้เลยเปลวเพลิงลำดับที่9เปลวเพลิง3,000โชติช่วงเปลวเพลิงอันดับที่14เพลิงใจอสูรล่วงหล่นเจ้าหนูคนนี้เปลวเพลิงแข็งแกร่งทั้งยังมีความสามารถในการควบคุมเพลิงได้ดีนะเฮ้ยเจ้าขยะพันนี้ สำเร็จดูสิพวกเราต้องออกไปแน่ๆทุกคนลุยเข้าไปพวกเราจะบุกกันต่อนี่แหละบัดซบนะเมื่อคู่นี้ที่ต่อสู้ไปลมปราณเองก็ยังไม่หวนคืนดีพอเลยทำไมรู้สึกว่าพวกแมลงโบราณถึงได้แห่มาเพียบกันแบบนี้ล่ะเฮ้ยเจ้าพวกใช้เปลวเพลิงที่แท้จริงนะรีบๆจัดการเปิดทางออกเร็วสิวะไม่อย่างนั้นพวกเราทั้งหมดได้ตายกันอยู่ที่นี่แน่
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนรับนี่ไป
ทำได้ดีมากกินกินเลยงั้นเหรอนั่นมันแก่นพลังที่เอาไว้ดูดซับนี่นา
ข้าขอไม่กล่าวถึงรายละเอียดพวกนั้นหรอกนะ
ฮ่าฮ่าดีมากผลของแก่นพลังทำให้ลมปราณของข้ากลับมาแข็งแกร่งเต็มร้อยอีกครั้งแล้วไปกันต่อเลยเถอะเสี่ยวเยี่ยนเอาของข้าไปด้วยแกนพลังระดับ9ขอบคุณมากพี่ชิงหยางทุกคนอย่ามัวแต่งกอยู่เลยรีบนำแกนพลังให้เสี่ยวเยี่ยนใช้เพื่อยกระดับลมปราณให้สูงเถอะไม่เช่นนั้นหรอกก็หากตายอยู่ที่นี่แล้วเก็บของพนันไว้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาแกนพลังระดับ9ข้าเผ่าสนีมีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นแหละเผ่าฉือเองก็มีแค่ชิ้นเดียวเหมือนกันเอาไปให้มันอย่าปล่อยให้เกิดเรื่องพลาดเราได้ เช่นนั้นที่อยู่ในมือพวกเราล่ะฮะไม่ต้องให้มันขอบคุณทุกคนครั้งนี้ต้องออกไปให้ได้ที่เหลือปล่อยให้ข้าจัดการเองเสริมระดับลมปราณขั้นที่9สำเร็จเยี่ยมมากเสี่ยวเยี่ยนกำแพงคริสตัลถูกเปิดออกแล้วฮ่าฮ่าคิดไม่ถึงเลยนะพวกเขาคงคิดว่าเพียงแค่นี้แล้วจะผ่านไปได้อย่างนั้นหรือคิดอยากจะไปมันไม่ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ไลน์ช่องนะครับ มี 2 เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
โอเคครับเสี่ยวเยี่ยน2สัปดาห์1ตอนนะครับจำเอาไว้ว่า2สัปดาห์1ตอนประมาณนั้นนะครับเนื่องจากว่ามันงดบ่อยมากนะครับก็ต้องพูดกันทุกคลิปนะครับแล้วแต่ว่าก็ยังมีคนถามว่าเมื่อไหร่สัปยุทธ์จะมานะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับ2สัปดาห์1ตอน2สัปดาห์1ตอน2สัปดาห์1ตอนนะครับแต่บางทีผมก็จะทำตอนครึ่งให้นะครับเพื่อบางทีว่าแบบอุตส่าห์รอไป2สัปดาห์แล้วทำ1ตอนมันยังสั้นอีกนะครับแต่ต่อจากนี้ก็คือถ้ามันไม่ถึง8นาทีจริงๆมันก็คือไม่ถึงนะครับเนื่องจากว่าตอนมันมาแค่ตอนเดียวมันก็เลยจะสั้นหน่อยแต่ก็จะพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดนะครับเพื่อจะทำให้มันได้ถึงที่สุดนะครับถ้ามันมีตอนอะไรมาอย่างนี้ผมพอจะเอามายืดให้ได้นะครับสำหรับสัปดาห์ต่อมาแต่เรื่องราวในตอนต่อไปจะเป็นยังไงไว้เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกทีนะครับส่วนสำหรับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ